แม่ร้านนี้มันคือที่สุดของอาหารจีน
ยินดีต้อนรับสู่ Guangzhou เมืองที่เป็นมากกว่าแค่ศูนย์กลางเศรษฐกิจ แต่ยังเป็นแหล่งรวมวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมที่หลากหลายและน่าทึ่งครับ ที่นี่ทุกมุมเมืองสะท้อนถึงการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างอดีตและอนาคต จากถนนสายประวัติศาสตร์ Beijing Lu ไปจนถึง Canton Tower ที่ตระหง่านสุดฟ้า ในฐานะสถาปนิกเราไม่ได้มาที่นี่เพียงเพื่อชมความงามของสถาปัตยกรรม แต่มาเพื่อสัมผัสกับความเจริญที่ยิ่งใหญ่ของ Guangzhou ในปัจจุบัน เมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศจีน Guangzhou เป็นเมืองที่เรายังไม่เคยรู้จักดีพอ แต่วันนี้เราพร้อมที่จะค้นหาและบันทึกทุกเรื่องราว ทุกมุมมองที่น่าประทับใจจากการเดินทางครั้งนี้ สำรวจเมือง Guangzhou และพบกับแรงบันดาลใจใหม่ๆ และสัมผัสกับความเป็นเอกลักษณ์ของ Guangzhou ไปพร้อมๆกับ The Collective กันครับ Guangzhou ไม่ได้เป็นเพียงเมืองโบราณนะครับ แต่ยังเป็นศูนย์กลางของสถาปัตยกรรมทันสมัยที่ทำให้เราตื่นตาตื่นใจครับ ไปกันที่แรก Canton Tower อาคารที่สะท้อนถึงความทะเยอทะยานและนวัตกรรมยุคใหม่ นี่คือสถานที่ที่เราจะได้เห็นวิวเมืองทั้งหมดจากมุมสูงครับ Canton Tower เป็นหอคอยที่โดดเด่นในเมือง Guangzhou มีความสูงกว่า หกร้อยสี่ เมตร เปิดใช้งานในปี สองพันสิบ เป็นหอคอยที่สูงที่สุดในประเทศจีน และเคยเป็นหอคอยที่สูงที่สุดในโลกด้วยครับ เมื่อตอนที่สร้างเสร็จ แต่ก็ถูกแซงโดยโตเกียวสกายทรีในปีถัดมาครับ
ขึ้นมาบนจุดชมวิวครับ เป็นชั้นที่ออกจากลิฟต์มาแล้วก็จะเป็นกระจกรอบมองเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาครับ เปิดออกมาก็มีความเสียวๆอยู่ วิวเมืองแบบสุดลูกหูลูกตาเลยครับ เพราะว่ามันสูงมาก กระจกมันเอียงนิดนึง มันทำให้เรามองเห็นข้างล่างได้ค่อนข้างชัด ต่างจาก tower อื่นๆที่บางทีเราจะมองไม่ค่อยเห็นด้านล่างของเราครับ ด้วยความเอียงของกระจกก็ทำให้มุมมองมันเปิดกว้างมากขึ้น เป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยครับ น่าประทับใจคุ้มค่ากับการขึ้นมาครับ มุมด้านหลังลิฟต์นี่ก็สวยครับ เพราะว่าจะมีภาพเมืองครับให้ดูว่าแต่ละจุดเป็นตึกอะไร แล้วก็มองเทียบไปครับ ตึกใหม่ๆแบบดูอลังการมาก แล้วก็เห็นเมืองที่เขากำลังขยายตัวออกไปครับ อย่างหนึ่งที่จะเห็นคือเมืองเขาพยายามจะสร้างพื้นที่สีเขียวแทรกอยู่ทั่วๆ เป็นเมืองที่มีตึกสูง แต่ว่าก็พยายามที่จะให้มีพื้นที่สีเขียว การได้มาดูวิวเมืองเนี่ยมันได้เห็นแนวคิดของการวางแผนของเมืองด้วยว่าเขาอยากให้เมืองออกไปในทิศทางไหนเป็นยังไงครับ และอย่างหนึ่งที่เป็นเหมือนกันในเมืองใหญ่ๆก็คือรถติดนั่นเองครับ จากนี้มองไปเห็นรถติดเป็นแนวเลย จากชั้น หนึ่งร้อยเจ็ด นี้ก็จะมีลิฟต์ขึ้นไปอีกถึงลานข้างบนนะครับ
หอคอยถูกออกแบบให้มีลักษณะบิดเกลียวเหมือนรูปร่างเอวของผู้หญิงครับ เพื่อให้ดูเพรียวบางและก็พลิ้วไหว รูปทรงนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากแนวคิดของหญิงสาวที่มีรูปทรงโค้งเว้า ซึ่งสร้างความรู้สึกถึงความงามที่ละเอียดอ่อน โครงสร้างของ Canton Tower ใช้เหล็กและก็กระจกเป็นหลักครับ โดยออกแบบให้โครงเหล็กนั้นเป็นบิดเกลียวรอบแกนกลาง เพื่อสร้างความแข็งแรง และก็ความยืดหยุ่นต่อแรงลมครับ มีสกายวอล์กหรือบันไดวนภายนอกที่เปิดให้ผู้ชมสามารถเดินขึ้นไปได้ และหอคอยก็ยังมีชั้นสังเกตการณ์มีรถราง bubble ให้เรานั่งชมวิวแบบรอบทิศได้ด้วยครับ
ขึ้นมา observation deck ก็จะเป็นลานแล้วก็มีขั้นบันไดให้เดินชมวิวเป็นวงกลมโค้งๆครับ มีกระเช้าหมุน ตอนแรกคิดว่าคนจะเยอะก็เลยไม่ได้ซื้อตั๋วขึ้นกระเช้า ขึ้นมาก็คิวไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ดูบรรยากาศการนั่งบนกระเช้าก็ดูน่าตื่นตาตื่นใจอยู่ครับ เพราะว่ามันอยู่ริมข้างนอกตึกเลย แล้วก็จะมีเป็นที่นั่งแล้วทิ้งดิ่งลงมา ก็ <laughs> เสียวอยู่ครับ
แปลว่าอะไรไม่รู้
และที่ Guangzhou Library ตั้งอยู่ใจกลางเมือง เราได้เห็นการออกแบบที่ไม่เพียงแค่สวยงาม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรู้ที่เจริญเติบโตควบคู่ไปกับความทันสมัยของเมืองนี้ครับ Guangzhou Library เป็นห้องสมุดขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในเขตใหม่จูเจียงตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม โดยเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้และทรัพยากรทางวัฒนธรรมที่สำคัญของ Guangzhou ออกแบบสถาปัตยกรรมโดยดิกเคนเซกิจากญี่ปุ่นครับ อาคารถูกออกแบบให้เหมือนหนังสือที่เปิดออกมา สื่อถึงความรู้ที่พร้อมให้เข้าถึงสำหรับทุกๆคน มีการออกแบบให้เป็นสถาปัตยกรรมสีขาวที่สะอาดตาและก็ดูโปร่ง อาคารมีโครงสร้างที่เป็นเอกลักษณ์ ออกแบบให้ภายในได้รับแสงธรรมชาติมากที่สุดครับ โดยสร้างหลังคาสกายไลท์อยู่กลางอาคารทำให้ประหยัดพลังงาน แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ
คือประเทศเขายังให้ความสำคัญกับการอ่านหนังสืออยู่เยอะ พวกร้านหนังสือแล้วก็ห้องสมุดอ่ะก็เยอะอยู่ ในวันหยุดก็พาเด็กๆมานั่งอ่านหนังสือกัน ที่นี่ตึกมันจะมีอยู่ประมาณ เก้า ชั้นนะครับแต่ละชั้นก็จะมีหนังสือที่แตกต่างกันครับ ชั้น สอง ก็จะเป็นแบบ newspaper เป็น audio visual ชั้น สาม ก็จะเป็น Chinese fiction ชั้น สี่ จะเป็น literature ชั้น ห้า ชั้น หก จะเป็น science วิทยาศาสตร์ครับ ชั้น เจ็ด ก็เป็นภาษาต่างประเทศ ชั้น แปด ชั้น เก้า ก็จะเป็นเกี่ยวกับ culture แล้วก็ design library เป็นตึกที่ space ดูสวยอะเพราะว่ามันเหมือนเป็นสองฝั่งก็จะเป็นแบบฝั่ง north กับฝั่ง south แล้วตรงกลางก็จะเป็นทางเดินที่เชื่อมกัน แล้วก็มีบันไดเลื่อนเป็น step step ไป แล้วก็มีสะพานเชื่อมแต่ละชั้น แต่ว่าเขาจะกั้นอยู่ไม่ได้เปิดให้เดิน ว่าจะลองไปข้ามดูสักหน่อย เห็นคนใส่ใจในการอ่านแล้วก็รู้สึกว่าเออมันคือการอ่านมันเป็นการส่งต่อทางด้านวัฒนธรรม แล้วก็ความคิดความรู้ที่มันไม่ได้หาได้ในอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว หรือว่าการอ่านหรือการดูผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะอืม
ที่นี่เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าใช้ได้เลยครับ มีพื้นที่สำหรับการอ่านหนังสือ งานวิจัย และก็ห้องประชุมที่หลากหลาย มีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดเก็บและจัดการข้อมูล เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ และให้บริการทางการศึกษาต่างๆ รวมถึงการจัดนิทรรศการและกิจกรรมทางวัฒนธรรมครับ ทำให้ที่นี่เป็นห้องสมุดที่ทันสมัย แล้วก็ดึงดูดให้ผู้คนเข้ามาใช้งานกันมากเลยครับ
จริงๆ การออกแบบอาคารทางวัฒนธรรมอ่ะถ้ามันใส่สิ่งที่เราต้องการสื่อออกมาทางด้านกายภาพได้ มันทำให้รู้สึกว่าอาคารนั้นมันดูมีความน่าสนใจ มีความโดดเด่นนะ มันรู้สึกว่าแบบเอออยากจะเข้าไปสัมผัส ถ้าเกิดแบบเป็นอาคารแบบเหลี่ยมๆเฉยๆมันอาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยมีอะไรอะไรเงี้ย แล้วตรงลานนี้ก็เหมือนแบบเป็นลานกิจกรรม คนก็เดินผ่านไปผ่านมาเพราะว่ามันเชื่อมโยงหลายสิ่ง ทั้งส่วนของ museum ห้องสมุดนะครับเชื่อมโยงไปกับอาคารใหม่ๆ ในโซนตรงนี้ แล้วก็มีวิวของ Canton Tower ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะดูแบบเด่นตระหง่านมากเลย
และสถาปัตยกรรมสุดล้ำของเมืองกวางโจวโอเปร่าเฮาส์ที่ออกแบบโดยเจ้าแม่สถาปนิกผู้ล่วงลับซาฮาฮาดิดครับก็เป็นสถานที่ที่พลาดไม่ได้ถ้ามาที่นี่ครับที่นี่เป็นศูนย์แสดงศิลปะที่สำคัญของเมืองกวางโจวครับเปิดใช้งานในปี สองพันสิบ แล้วก็เป็นหนึ่งในอาคารที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดของกวางโจวออกแบบโดยมีรูปลักษณ์เป็นก้อนหินสองก้อนมาวางซ้อนกันครับซึ่งสื่อถึงการก่อเกิดของภูมิทัศน์ทางธรรมชาติอาคารประกอบด้วยโครงสร้างคอนกรีตซ้อนกันปิดผิวอาคารด้วยแผ่นหินสามเหลี่ยมซ้อนไปซ้อนมาครับซึ่งลักษณะแบบนี้ก็จะตัดกับผิวกระจกที่สะท้อนแสงทำให้อาคารดูเบาดูโปร่งไม่หนักทึบจนเกินไป ภายในประกอบด้วยโรงละครขนาดใหญ่ที่สามารถจุผู้ชมได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ที่นั่งเลยนะครับ มีอุปกรณ์แสงสีเสียงที่ทันสมัย แล้วก็มีโรงละครเล็กที่จุได้ สี่ร้อย ที่นั่งสำหรับการแสดงขนาดเล็ก เสียดายที่วันนี้ที่เรามาไม่ได้เปิดให้เข้าชมนะครับ แต่ได้เดินชมภายนอกก็ประทับใจแล้วครับ
ที่ Opera House นี้ก็มีรูปทรงแบบโฉบเฉี่ยวตามสไตล์ซาฮาฮาดิดนะครับ มาดูของจริงก็ตัวอาคารบางส่วนก็ที่เป็นกระจกก็จะทำให้มันดูแบบไม่ได้ทึบตันมาก อันนี้รู้สึกว่าเออมันดูโอเค เพราะว่ามันก็จะมีแบบบางจุดที่มันเป็นกระจกมันก็ทำให้รู้สึกโปร่งขึ้นมาครับด้วยความที่มันเบี้ยวไปเบี้ยวมาผิวมันก็อาจจะดูแบบไม่ได้เรียบเนียนสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่ามันก็ดูแบบน่าสนใจครับ
Guangzhou ไม่ได้มีเพียงอาคารที่ทันสมัยเท่านั้น แต่ยังเก็บรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่าของกวางตุ้ง และเป็นศูนย์รวมทางความเชื่อและวัฒนธรรมของชาวจีนในทุกยุคทุกสมัย เริ่มจากที่วัด Temple of Six Banyan Tree หรือวัดลิ่วหลงกันครับ Temple of Six Banyan Tree วัดนี้สร้างขึ้นในปีคศห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในยุคราชวงศ์เหลียง และมีชื่อเสียงในเรื่องของต้นไทรหกต้นที่ยืนตระหง่านในบริเวณวัดจนกลายมาเป็นชื่อของวัดนี้ครับ วัดลิ่วหลงนั้นเป็นหนึ่งในวัดพุทธที่เก่าแก่และสำคัญที่สุดใน Guangzhou เจดีย์ Flower Pagoda ก็เป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของวัดนี้ ด้วยความสูง ห้าสิบเจ็ด เมตร เจดีย์นี้ได้รับการออกแบบสไตล์สถาปัตยกรรมจีนโบราณที่สวยและก็สง่างามมากครับ ภายในวัดมีวิหารและก็พระพุทธรูปที่สง่างาม โดยเฉพาะพระพุทธรูปทองคำที่ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารหลัก สถาปัตยกรรมภายในวัดก็ดูสวยงาม สะท้อนถึงศิลปะและวัฒนธรรมจีนในยุคโบราณครับ ทุกวันนี้วัดลิ่วหลงยังคงเป็นสถานที่สำคัญที่ผู้คนมาเยี่ยมชมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือชาวบ้าน ทุกคนต่างมาเพื่อสัมผัสกับบรรยากาศที่เงียบสงบและก็ศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี้ครับ
ที่วัดไทรหกต้นหรือว่าวัดลิ่วหลงซื่อครับก็เป็นวัดที่สำคัญแห่งหนึ่งของเมือง Guangzhou เข้ามาข้างในก็ผิดคาดครับเพราะว่าส่วนมากจะเห็นแต่ภาพของเจดีย์จริงๆแล้วข้างในอ่ะมีวิหารที่สวยงามอยู่หลายวิหารบรรยากาศรอบๆนี้ร่มรื่นมากสถาปัตยกรรมเองก็มีความแบบคุมโทนเป็นผนังอิฐสวยงามครับมีการจัดการที่ดีมีจุดให้นั่งพักผ่อนเป็นเรื่องเป็นราวอย่างในลานด้านหลังเนี่ยครับเป็นสถานที่ที่รู้สึกประทับใจที่ได้มาเยี่ยมชมครับ
และเราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งอีกแห่งหนึ่งใน Guangzhou ครับ นั่นก็คือ Sacred Heart Cathedral ครับ หรือที่รู้จักในชื่อโบสถ์หัวใจศักดิ์สิทธิ์ สถาปัตยกรรมสไตล์โกธิกที่เป็นศูนย์กลางของคริสตศาสนิกชนใน Guangzhou ครับ โบสถ์นี้ตั้งอยู่ใจกลางเมือง Guangzhou และเป็นหนึ่งในโบสถ์สไตล์โกธิกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยครับ ใช่แล้วครับ เอเชียนะครับ สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด โบสถ์แห่งนี้มีความสูงตระหง่านถึง ห้าสิบแปดจุดห้า เมตร ใกล้เคียงกับเจดีย์ของวัดดิ้วหลงเลยครับ เข้ามาดูภายในความประทับใจแรกที่เราได้รับก็คือแสงที่ส่องผ่านกระจกสีอันงดงาม ทำให้บรรยากาศภายในโบสถ์ดูสวยงามและก็ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงครับ กระจกสีนี้ไม่ได้มีเพียงแค่การตกแต่งนะครับ แต่ยังเป็นสิ่งที่เล่าเรื่องราวจากพระคัมภีร์ไบเบิลและประวัติศาสตร์ของโบสถ์นี้อีกด้วยครับ โบสถ์หัวใจศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นสถานที่ทางศาสนาและวัฒนธรรมที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งใน Guangzhou ครับ มีผู้คนมากมายมาเยี่ยมชม แล้วก็มาเข้าร่วมพิธีกรรมต่างๆที่นี่ แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานของวัฒนธรรมตะวันตกและตะวันออกได้อย่างลงตัวครับ
โบสถ์นี้ก็เป็นสถาปัตยกรรมโกธิกที่สวยงามครับ ดูเรียบร้อยมากๆเลย ข้างในเขาก็ให้เข้าได้เป็นรอบครับ ก็มีคนเข้าไปสักการะชมความงามของสถาปัตยกรรมด้านในอยู่พอสมควรเลยครับ มากันเยอะครับ ทั้งคนจีนคนต่างชาตินักท่องเที่ยวครับ ด้วยความที่สถาปัตยกรรมอยู่กลางกลุ่มอาคารก็เลยทำให้ตัวนี้เป็นฮับอย่างหนึ่งพื้นที่รอบๆก็เป็นพื้นที่การค้า คนมาซื้อของกันเยอะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าแถวนี้ก็คึกคักเราก็จะเห็นสถาปัตยกรรมโกธิกในหลาย ๆ ที่ของ Southeast Asia แถบเอเชีย แถวนี้ หลาย ๆ ที่ก็จะมีความแบบไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่ ที่นี่เป็นที่หนึ่งที่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะสวยงาม องค์ประกอบต่าง ๆ ดูสมบูรณ์ ดูเรียบร้อยครับ แล้ว space ข้างในก็ดูดีเลยครับ มีสเตนกลาสที่เป็นภาพต่าง ๆ นะครับ ให้แสงลงมาดูสวยงามครับ ก็เป็นสถานที่ที่รู้สึกว่าน่ามาชมสักทีหนึ่งครับ
และบนถนน Beijing Lu ที่นี่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา และก็ความเคลื่อนไหวอย่างไม่หยุดยั้ง ถนนคนเดินที่นี่เผยให้เราเห็นถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่ยังคงคึกคักในทุกๆวันครับ Beijing Lu เป็นถนนคนเดินที่เต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหาร แล้วก็แหล่งช้อปปิ้งที่หลากหลายครับ ตลอดทั้งวันถนนสายนี้คึกคักไปด้วยผู้คนที่มาเดินเล่นช้อปปิ้ง ไม่ว่าคุณจะมองหาสินค้าแฟชั่น อาหารท้องถิ่น หรือของที่ระลึกที่นี่มีครบทุกอย่างเลยครับ ที่ผมชอบก็คือเขาเก็บเอาร่องรอยทางประวัติศาสตร์เอาไว้ด้วยการเจาะถนนให้เห็นลักษณะของถนนแห่งนี้ในอดีตเป็นชั้นๆลงไปครับทำให้เรารู้ว่าการค้าบนถนนแห่งนี้นั้นมีมายาวนานเป็นร้อยปีเลยนะครับ ว่าแล้วก็แวะหาของกินรองท้องกันหน่อยครับ
เอาดิ
看看下。
เออ เอออ่ะอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย หวานหวานเปรี้ยวๆ
โชคดีเนี่ยเราเราจิ้ม
เนื้อมันมีความแบบสมุนไพรหม่าล่านิดๆ เดี๋ยวนี้ขายของที่ระลึกขายขนมยังต้องลงทุนทำร้านขนาดนี้นี่มัน ท่ำนี่
และไม่น่าเชื่อว่าท่ามกลางแสงสีของ Beijing Lu จะมีสถานที่ที่เงียบสงบอยู่ด้วยนั่นคือ Dafo Temple หรือวัดพระใหญ่เป็นหนึ่งในวัดพุทธที่เก่าแก่และก็สำคัญของเมืองกวางโจวเหมือนกันครับ วัดพระใหญ่สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ถังโดยมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปี วัดนี้มีพระพุทธรูปทองคำขนาดใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ภายใน สถาปัตยกรรมของวัดก็เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของศิลปะและวัฒนธรรมจีนโบราณ วิหารหลักตกแต่งด้วยรายละเอียดที่ประณีต และก็มีการใช้ไม้แกะสลักที่งดงามครับ ทำให้ผู้มาเยือนรู้สึกถึงความเงียบสงบ และก็ศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่นี้ ถ้ามาช่วงกลางคืนก็จะเห็นการประดับไฟที่สวยงามมากเลยครับ หลังคาทองอร่ามกันเลยทีเดียว
วิหารเนี่ยครับมีพระองค์ใหญ่สามองค์แล้วด้านข้างก็มีเจ้าแม่กวนอิมที่เป็นไม้แกะสลักขนาดใหญ่อลังการกว่าที่คิดชอบตรงที่ lighting ของตัวอาคารเขาจะเอาไฟสาดไปบนหลังคาทำให้รู้สึกว่าหลังคาดูทองทองส่วนตรงกลางก็จะดูมืดๆสลัวๆหน่อยครับทำ lighting บรรยากาศได้สวยดีครับชอบ
เข้ากระเป๋าด้วย
อืม
มันยังกดเจออยู่ในเครื่องจ่ายตังค์อ่ะ
อืม lighting สวยมาก ที่นี่ปิดตอนประมาณสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งครับ ใครมาเดินเล่นกินข้าวก็แวะมาไหว้พระขอพรกันนะครับ
แคนตันแฟร์คือหนึ่งในงานแสดงสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่นี่เราจะได้เห็นสินค้ามากมายและผู้ประกอบการจากทั่วทุกมุมโลกมารวมตัวกันเพื่อแลกเปลี่ยนและการทำธุรกิจร่วมกันครับ คุณสามารถพบกับสินค้าได้ทุกประเภท ตั้งแต่สินค้าท้องถิ่นไปจนถึงสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ และไฮไลท์ของการค้าในกวางโจวก็คืองาน Canton Fair หรือที่เรียกว่า China Import and Export Fair งานแสดงสินค้าที่ใหญ่ที่สุดและก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดของประเทศจีนครับ Canton Fair จัดขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด และตั้งแต่นั้นมาก็กลายเป็นเวทีที่สำคัญสำหรับผู้ประกอบการทั่วโลกที่จะมาแสดงสินค้าและก็พบปะผู้ซื้องานนี้จัดขึ้นปีละสองครั้ง มีการแสดงสินค้าหลากหลายประเภท ตั้งแต่เครื่องใช้ไฟฟ้า เสื้อผ้า อุปกรณ์การแพทย์จนถึงสินค้าอุตสาหกรรมครับ
นี่มันมียี่ห้อสุขภัณฑ์เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ขายใครแล้วเนี่ย ท่อแล้วเนี่ย ท่อบีบเป็นเกลียว
งานนี้ไม่เพียงแค่เป็นสถานที่สำหรับการซื้อขายสินค้า แต่ยังเป็นเวทีที่ให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอผลิตภัณฑ์นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย งานนี้ยังเป็นโอกาสที่ดีที่ผู้ประกอบการจะมารวมตัวกันที่นี่เพื่อสร้างความสัมพันธ์และก็โอกาสทางธุรกิจใหม่ๆครับ ที่กวางโจวมีสถานที่หนึ่งที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และก็มีเอกลักษณ์ที่อยากพาทุกคนไปครับ นั่นก็คือซาเมียนไอซ์แลนด์ เกาะนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และก็วัฒนธรรมมากมายที่จะทำให้คุณหลงรักได้ไม่ยากเลยครับ เกาะซาเมียนเป็นเกาะเล็กๆริมแม่น้ำเพิร์ลซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของเขตอังกฤษและก็ฝรั่งเศสในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ที่นี่คุณจะพบกับอาคารสไตล์โคโลเนียลที่ยังคงสภาพสมบูรณ์กันอยู่มากเลยครับ การมาเดินเล่นบนถนนซาเมียนไอแลนด์ทำให้รู้สึกเหมือนเดินอยู่ในสวนยุโรปบรรยากาศที่นี่เงียบสงบและก็ร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และก็สวนดอกไม้ที่ตกแต่งอย่างสวยงามที่นี่เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนถ่ายรูปสวยๆจะเห็นคนมาเดินเล่นถ่ายคลิปกันเต็มเลยครับ
ที่เกาะซาเมียนเนี่ยพอตกเย็นปุ๊บคนก็เริ่มมาเดินเล่นกันครับบรรยากาศที่นี่ดีเลยครับสองข้างก็จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบยุโรปหลากหลายรูปแบบอยู่เรียงรายกันไปแล้วตรงกลางก็จะเป็นเหมือนสวนสาธารณะปลูกดอกไม้มี sculpture ให้สามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ครับแล้วก็จะมีร้านกาแฟคาเฟ่ร้านขายของฝากครับกระจายอยู่ทั่วเป็นพื้นที่ที่น่ามาเดินเล่นเดินเที่ยวถ่ายภาพกันครับ
บนเกาะนี้ยังมีสถานที่สำคัญทางศาสนา เช่น โบสถ์พระแม่มารี และก็โบสถ์คริสต์ครับ มีประติมากรรมที่สื่อถึงความผสมผสานทางวัฒนธรรมตะวันตกและตะวันออกในอดีตอยู่ทั่วไปเลยครับ และอีกสถานที่ที่ผมชอบก็คือเอิ้นหนิงลู่ครับ ตั้งอยู่ในย่านเก่าแก่ของกวางโจว ถนนสายนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าร้อยปีเลยครับ และยังคงรักษาเสน่ห์ของอาคารสไตล์สถาปัตยกรรมจีนดั้งเดิมที่สวยงามครับ สถาปัตยกรรมที่นี่มีการออกแบบที่ละเอียดอ่อนและประณีต มีลักษณะเฉพาะตัวที่เรียกว่าคีโลครับ ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมจีนและก็ตะวันตก อาคารแบบนี้จะมีลักษณะระเบียงด้านหน้า และก็เสาที่ยื่นออกมา เพื่อให้ร่มเงาแก่ผู้ที่เดินถนนครับ ซึ่งก็เป็นการออกแบบที่คิดถึงความสะดวกสบายของคนเดินถนนในเมืองด้วยครับ ย่านนี้ก็เป็นแหล่งรวมศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่นี่จะพบกับการแสดงดนตรี การแสดงทางวัฒนธรรม และกิจกรรมที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและก็ศิลปะของชาวจีนในยุคโบราณครับ การเดินเล่นบนถนนเอิ้นหนิงลู่เนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนการย้อนเวลากลับไปในอดีต ได้เห็นร้านค้าท้องถิ่นเล็กๆ ที่ขายสินค้าที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็มีร้านอาหารที่เสิร์ฟอาหารจีนดั้งเดิม และนั่นก็เป็นเป้าหมายของเราในเย็นวันนี้ ที่ปังซีรีสอร์ทร้านอาหารที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน แล้วก็เสิร์ฟอาหารจีนดั้งเดิมที่อร่อยที่สุดของเมืองนี้ครับ ปังซีรีสอร์ทเปิดตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด แล้วก็ตั้งอยู่ท่ามกลางสวนที่สวยงาม บรรยากาศภายในร้านเป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหราและก็ความอบอุ่น ทำให้เรารู้สึกเหมือนเดินทางย้อนเวลากลับไปอยู่ในจีนโบราณครับ เมนูของที่นี่เต็มไปด้วยอาหารจีนดั้งเดิมที่หลากหลาย
เอาไหนอร่อยก่อนว่าอร่อยยังอร่อยไหมมันอาจจะกินเปล่าๆอร่อยกว่าก็ได้
ไม่กุ้งอร่อยอ่ะ อืม หน้าตาดูเหมือนจืด แต่ว่ากินเข้าไปแล้วมีรสชาติอ่ะ เออ คือมันไม่จืด แม่ร้านนี้มันคือที่สุดของอาหารจีนจริง
และก็เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของติ่มซำที่สดใหม่ ทุกจานมีการจัดมาอย่างประณีต ซึ่งไม่เพียงแค่อร่อยครับ แต่ว่าถ่ายรูปโชว์ได้อย่างสวยงามมากเลยครับ
งานระดับ ห้าดาว โอ้โห ใหญ่กว่าเดิมอีกใหญ่ทุกอันเลย
ยิ่งยิ่งเปิดยิ่งใหญ่
และเมื่อดวงอาทิตย์ลับฟ้า กวางโจวก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งที่ Party Pier แหล่งบันเทิงยามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยสีสันที่เราสามารถมาสัมผัสบรรยากาศของความสังสรรค์และก็ความสนุกสนานได้อย่างเต็มที่
ดินไปหนึ่งจอก ข้าน้อยขอคารวะท่านหนึ่งจอก
แพะเลยอ่ะ
Party Pier ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเพิร์ลครับ มีร้านอาหาร บาร์ และคลับที่หลากหลายให้เราได้เลือกนั่ง บรรยากาศที่นี่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาแสงสีสดใส ทำให้ที่นี่เป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยว แล้วก็วัยรุ่นกวางโจวต่างมารวมกันเพื่อปาร์ตี้ครับ ในบางคืนที่นี่เนี่ยก็ยังมีการจัดอีเวนต์พิเศษ แล้วก็มีการแสดงดอกไม้ไฟที่สวยงามด้วยนะครับ การเดินทางในครั้งนี้ทำให้เราได้เห็นความเป็นไปในเมืองที่ทันสมัย และก็มีวัฒนธรรมที่น่าทึ่งของประเทศจีน กวางโจวไม่ได้เป็นเพียงเมืองที่มีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจ แต่ยังมีมรดกทางวัฒนธรรมของกวางตุ้งอย่างชัดเจนครับ ทำให้เราได้เห็นภาพประเทศจีนยุคใหม่ที่ต่างไปจากอดีตโดยสิ้นเชิง ขอบคุณที่ติดตามการเดินทางของเรา แล้วพบกันใหม่ในการผจญภัยครั้งถัดไปของ The Collective ครับ